โดโดซอนซอนลาลาซอน มันตรงกันไหมเนี่ย เอาไปเอาไปทางซ้ายก่อนหนึ่งสองสามโดโดซอนซอนลาลาซอน นี่คือการพรีวิวหนังใหม่ที่กำลังจะฉายทาง Netflix เรื่องโดโดซอนซอนลาลาซอน
อ่ะ
มา
มาเราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิ
มาดูรีวิ ว
ว ซีรีส์ใหม่ที่กำลังจะฉายทาง Netflix วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
หลายๆคนรอคอยนะคะ เพราะว่ามีพระเอก
อีแจอุก
อ่า ไอเต้าอีแจอุกซึ่ง
ของคนไทยของคนไทยคนไทยเรียกไอ้เต้าอีแจอุก
ของคนไทย อ่า มาเล่นเป็นพระเอกเป็นเรื่องแรก
อืม
อืม
เล่นคู่กับโกอาร่า
โกอาร่าสาวน้อย ตาโตแก้มป่อง ผู้โด่งดังมาจาก Reply หนึ่งเก้าเก้าสี่
อ่ะเรื่องย่อก่อนนิดนึงเรื่องย่อ
นางเอก อืม อ่ะ เรื่องย่อก็คือเป็นเรื่องของนักเปียโนสาวอารมณ์ดีก็คือโกอาร่านะคะ เล่นชื่อเรื่องกูราร่ามั้ง
ทำไมชื่อคล้ายกับตัวจริง
เออ น่ารักมากเลย ก็เป็นนักเปียโนที่
อืม
รวยแล้วก็อารมณ์ดีนิสัยดี อืมก็มาเจอกับพนักงานพาร์ทไทม์สุดหล่อลึกลับ
อืม อืม
อืม
อีแจอุ
ใช
ก่
ก็เป็น romantic comedy นะคะ หลายๆคนที่รอนะคะ ก็คือรอดูไอ้เต้าอีแจอุกนี่แหละอืม
อืม อีแจอุกเนี่ยเพิ่งจะเดบิวต์ไม่นานเองนะเพิ่งจะเดบิวต์เมื่อปลายปี
อืม
สองพันสิบแปด ก็คือเพิ่งจะปีครึ่งเองแล้วก็อายุปีนี้แค่
อืม อืม
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง เด็กมาก
อื
แต่เล่นมาหลายเรื่องแล้ว
ม ก็ตั้งแต่เดบิวต์เมื่อปลายปี สองพันสิบแปด ก็มีผลงานมาทั้งหมด สี่ เรื่องเป็นซีรีส์แล้วก็มีหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องนี้เรื่อง
อืม อืม
dodosolsollalasol เนี่ยจะเป็นเรื่องที่
อืม
ห้า ซีรีส์ของเขาก็จะเป็นเรื่องแรกที่เล่นเป็นพระเอกที่บอกไว้ใช่ไหม
อืม อืม
เรื่องแรกที่เล่นเลยก็คือเรื่องอาลัมบราอันนั้นคือยอนบินกับน้องผักเป็นนางเอก
อ่า อ่า อ่า
อืม
ส่วนเรื่องล่าสุดที่ดังมากก็คือ Extraordinary You เล่นเป็นพระรอง แต่เป็นพระรองตัวร้ายที่มีแต่คนรัก
Bad Boy Bad Boy
ใช
อื่ มมีแต่คนเทใจให้
อืม อืม
แล้วก็เรื่องที่ดังอีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยชอบนะ คือเรื่อง Search World Wide Web คือเรื่องนั้นเนี่ยมันมีคู่ทั้งหมดสามคู่
อ่า
เออ แล้วก็คือเขาก็เป็นคู่รองคู่ที่สองเล่นเป็นพระเอกเหมือนกัน
อืม
คู่กับอีดาฮีซึ่ง
เอาเล่นเป็นพระเอก แต่เป็นพระเอกของคู่รองอะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่คู่รองใช่ใช่ใช่มันมีสามคู่ไงเออเป็นคู่รองเป็นพระเอกคู่กับอีดาฮี
โอเค อ่า อืม อืม อืม
อืมแล้วก็เรื่องล่าสุดที่เพิ่งเล่นจบไปแต่ก็ไม่ได้ดังมากคือเรตติ้งมันก็ไม่ได้ดีมากคือเรื่อง When the Weather is Fine
อืม
อืมส่วนหนังนะคะก็ตอนนี้โชคดีของคนไทยได้ดูแล้วหนังเนี่ยชื่อเรื่อง The Battle of Jangsari ดูได้ทางวิวอืมเป็นเรื่องของสงครามเกาหลีเป็นเรื่องของนายทหารที่นายทหารเด็กน้อยอะที่ยัง
อืม วิว
ฝึกซ้อมยังไม่ได้แบบเป็นนายทหารเต็มตัวแต่ต้องเข้าไปร่วมรบก็ไปดูได้
อืม อืม
แล้วก็เมื่อการประกาศรางวัลแพ็กซังที่ผ่านมาที่แบบแกได้ดูคลิปไหมที่นั่งกันห่างๆแบบ
อืม
social distance is new normal
อ่าดู
อ่าอีแจอุกเนี่ยก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงเป็นดารานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมแต่ว่าไม่ได้รางวัลคนอื่นได้ไปเอออึนฮโยซอบได้ไป
อืม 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 อืม
อืมแต่แค่ได้เข้าเสนอชื่อก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะเทียบกับ
อืม
สองปีไม่ถึงสองปีดีที่เพิ่งจะเดบิวต์ก็ถือว่าเป็น
อืม อืม
Rising Star ที่ดังเร็วมากคนหนึ่งยี่สิบห้า
อืม
สิงหาคมดูได้ทาง Netflix ค่ะ
อืม